ข่าวล้วน
ข้าวปั้นนะคะ อันนี้เป็นแป้งธรรมดาต้องแงะก่อน แงะให้หมด แล้วก็กรีดเป็นซี
อ๋อ สามอันเหรอ
เป็นซีมันเป็นของของว่างนะคะ
สองอัน เอาข้าวปั้น
ต่อด้วย
ไปเอาที่ลุงเลยไปเอาที่ลุงเลยเออไปเอาที่ลุงเลยป่ะลูกป่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรวะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
นั่งนั่ง
มัน สักอย่างหนึ่งเออ
หัวไชโป๊
อ่า ค่ะ เป็นเหมือน อาปรุงรสเติม
อันนี้เหมือนบ้านเราบ้านเรามีแต่แบบนี้บ้านเราไม่อัน
อ่านมถ้วย
ขนม
นี้เรียกอะไรคะ
ข้าวปั้น
ปั้นค่ะ
ข้าวปั้น
แคะรอบถ้วยก่อนนะคะ ถ้าถ้าไม่แคะก่อนใส่เครื่องมันจะตักยากนะคะ
ใส่อันนี้น้ำผึ้งและนี้ก็เป็นง่า
กระเทียมเจียวมีกระเทียมเจียวด้วยมีงาด้วย
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เนี่ย
ข้าวปั้นค่ะ
อันนี้ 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 อันนี้อันนี้
ไอที่อยู่เนี่ยไอไชโป๊ค่ะ
เออ หัวไชโป๊
แต่ข้าวปั้นนี่คือต้องใส่ทุกทุกอย่างอันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะต้องใส่เครื่องทุกอย่างค่ะ
ใส่งาเสร็จ ใส่โป๊เสร็จ งาเสร็จแล้วก็
นี่เอาสีม่วงใช่ไหมคะลูกแม่
สีม่วงเป็น
กระเทียม
เอาให้
อัญชันเนาะ
เจียว
ตามใจชอบเนาะ
ใช่แล้ว แล้วก็กินได้ อร่อยได้
เอ๋
อ่า
ดูซิดูซิรสชาติรสชาติ
อ่าด้วยกัน
ตักเลยค่ะ
รสชาติ
อืม
เนี่ยข่าวมีแค่นี้แล้วเนี่ย เนี่ยหมดนี่ก็คือหมดฮะ